ก็สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้มาอยู่กับผมทัศนีนะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอ่า guide Protoss กันนะว่า อ่าเริ่มต้นควรจะเริ่มต้นยังไงดีนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าทางฝั่งผมเป็นอ่า ไม่ใช่ผู้เล่นเผ่า Protoss นะ คือโดยปกติแล้วผู้เล่น StarCraft เนี่ยเขาจะหยิบอ่าเผ่าพันธุ์ที่ตัวเองชอบที่สุด มาเพียงหนึ่งเผ่าพันธุ์นะ แล้วก็เล่นเพราะฉะนั้นอ่า ก็ พวก timing หรืออะไรพวกนี้อาจจะผิดพลาดก็ต้องขออภัยกันนะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ ก็เริ่มต้นมาก็ทำการกด probe นะ ในส่วนของอ่า Chrono Boost เนี่ย อันนี้คือมันเป็นการเพิ่มความเร็ว ให้กับฐาน อ่า structure อ่าพวกความเร็วในการผลิตนะ ก็อันนี้อยู่ที่ player แล้วนะ ว่าจะกดตอนไหน ซึ่งอ่าผมจะยังไม่กดนะ คือ แต่บางคนจะกดเลยก็ได้นะ ก็ supply แรกมาตั้งที่ฐานสองนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้อ่า fast expand นะ แต่ถ้าบางคนบางคนจะตั้งไว้ตรงจุดอ่าจุดตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับ player นะ ส่วน Chrono Boost เนี่ยคือพยายามอย่าให้ตัว Nexus เขาอ่าเต็มนะ เพราะว่าควรจะใช้ Chrono Boost เรื่อยๆนะ ก็ set rally point อะไรให้พร้อมนะ probe ตัวแรกก็วาง gateway ก่อนนะ อันนี้คืออ่าพวก hitbox อันนี้คือพยายามต้องไปดูเองแล้วนะ แล้วก็พยายามอย่าดองอ่า mineral ไว้ในแบงค์มากมายนะ ก็อ่า probe ตัวแรกก็หลังจากวาง gateway เสร็จก็ออกออกไปเลยนะ แล้วก็วางแก๊สนะ ก็หลัง ส่ง probe ตัวแรกไป scout นะ ดูว่าศัตรูเขามีอะไร ซึ่งเดี๋ยว gateway เสร็จก็เดี๋ยวจะทำการแปะในส่วนของ Cybernetic Core แล้วก็ gateway อีกหนึ่งอัน เดี๋ยวแวะมาแวะเวียนมาดูก่อนนะ ส่ง probe เข้าไปดูเข้าไปเก็บแก๊สนะ แล้วก็ถ้าตอนเก็บจังหวะ gateway ใกล้เสร็จเนี่ยก็ควรจะส่ง probe ตัวที่สองมาได้นะ เพื่อที่จะได้ทำการแปะในส่วนของอ่า Cybernetic Core นะ แล้วก็ gateway production นั้นแรกคือกดอ่าในส่วนของ Zealot แล้วก็จังหวะนี้ควรจะใช้ Chrono Boost นะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ อ่า นี่อ่าศัตรูเข้ามาแล้วศัตรูต้องถอย scout scout แรกค่อนข้างสำคัญนะสำหรับ Protoss อาจจะทำให้ตัวแตกไปเลย ก็ต้องดูนะว่าอ่า คืออันนี้คือเป็นกรณีแล้วอันนี้คือผมเห็นอ่าสองสอง barrack แล้วก็ tech lab นะก็ยังเราอะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาปกปกกลับไปนะ ก็ Zealot ตัวแรกออกมาอย่าลืมกดกดปุ่มโปรไฟล์ตรงนี้ด้วยนะ คืออ่าทำให้ Zealot เขาไม่ไม่ขึ้นที่ Cybernetic Core เสร็จก็ ขึ้นแก๊สอีกอันนึงนะ แล้วก็ทำการออกในส่วนของ Stargate นะ แล้วก็ถ้าเกิดอ่าตังเหลือ ตอนนี้ตอนนี้คือถ้าเกิดตังเหลือเนี่ยก็ควรจะออกในส่วนของ อ่า Nexus อันที่สองนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มี income ที่มากขึ้น นี่จะเป็นการสองอ่าสอง phase fast expand นะ ก็แก๊สเสร็จก็ เหมือนเดิมนะ ก็เอา Chrono Boost กด Chrono Boost ครั้งหนึ่งนะ เพื่อใส่ตัวอ่า ในส่วนของอ่า Cybernetic Core แล้วก็กด Stalker มานิดนึงนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ player นะว่าจะเขาจะอ่าจะเอามาเท่าไหร่ แล้วพยายามจะให้ pop cap เต็มนะ pylon อันที่สามควรจะวางไว้ตรงขอบ map นะ เพื่อที่ว่าจะได้ดูว่าศัตรูเขาออกอะไรนะ นี่ผมจะ cancel Stalker แล้วก็ออกส่วนของ Oracle นะ นี่ pop cap เต็ม ก็ Chrono Boost Chrono Boost ใส่ Oracle นะ ก็หลังจากนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ ก็เดี๋ยวร้อยแก๊สร้อยแก๊สต่อไปก็จะทำการออกในส่วนของ Robo นะ แล้วก็ตั้งอ่า gateway อีกอันนึง ปึ๊บ ถ้า pop cap จะเต็มก็เหมือนเดิมนะ วาง pylon Zealot Zealot ตัวแรกคือเราเอามาเพื่ออุดนะ ก็ Oracle มาก็บินไปหาศัตรูนะแต่จังหวะนี้คือ player จะออก อ่าในส่วนของ Oracle ตัวที่สองหรือจะออกไวเลหรือ unit อะไรพวกนี้คือแล้วแต่นะ แต่ว่าควรจะมี Oracle ไว้สักตัวนึงมาช่วย อ่า ตีตีฐานศัตรูนะ วิ ก็ถ้าเกิดต้องการแก๊สแก๊สมา ก็กดแก๊สเพิ่มนะ คือ Oracle เนี่ยคือจะเอามาเพื่อทำการ harassment ในส่วนของฐานศัตรูนะ พยายามอย่าทำตายนะ ถ้าเกิดเห็นว่าศัตรูเขามาเยอะก็ ถอยก็ดีถอยดีกว่านะ ส่วน robotic robotic ก็อันนี้คือจะอยู่ที่ player นะ คือผมจะหยิบอ่าในส่วนของ อ่า observer เออ observer วันนี้ถ้าเกิด energy เหลือก็กด Chrono Boost ไปนะ พยายามกด Chrono Boost บ่อยๆนะ เพื่อเพิ่ม production ก็เดี๋ยวในส่วนของ gate เอ่อ gateway เขาก็จะหยุดแล้วนะ แล้วก็ อืม ก็ตอนนี้ก็สี่ gate แล้ว เล่นไปในเราจะเล่นในทาง gateway unit นะ ซึ่ง อ่า gateway unit เนี่ยต้องการ อ่า ทวายในส่วนของ Twilight Council นะ แล้วก็วาง pylon เพิ่ม อ่า เพราะ pop cap มันจะเต็ม พยายามจะทำ pop cap เต็ม นี่ก็ต้องดู อ่า ยูเทคศัตรูนะ ก็ พยายามทำให้ production เขาทำงานอยู่ตลอดเวลานะ คืออย่าให้ อย่าให้ production เขาค้างนะ
Our fates are one. Extrapolating streams.
จี จี ไม่ไหวก็ถอยนะ คือตัว ตัว อ่า Oracle เราจะเอามาคอยป่วนเกมเรื่อยๆนะ ก็ถ้าเกิดมีงบอยู่อาจจะออกก็ได้ อัปเกรดแรกแล้ว blink blink แล้วก็ตามด้วย Zealot Charge นะ ระหว่างนี้ก็คอย warp Stalker เพิ่มนะ มานาทีที่หกก็ควรจะ นาทีที่ห้าถึงนาทีที่เจ็ดก็ควรจะออกในส่วนของ ฟอสนะ เพื่อทำการตีบวก อ่า ขึ้น แน่นอนเลยว่าเดี๋ยวหลังจาก อ่า คือเรา คือถ้าเกิดเราจะบุกเนี่ย แนะนำให้มีในส่วนของ Warp Prism สักตัวหนึ่งนะ
Dimensional streams attuned.
เดี๋ยวจี จีฟรี
Guidance.
ถ้าเป็น player เขาจะโยกหลบนะ
Our fates
Observer ก็พลอย patrol ดูลาดเราไปนะ
We meet where it is
นี่ผมต้อง warp unit ช่วยแล้ว ถ้าเกิด อ่า ในช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าเกิดเราถูกกดดันหนักๆ ก็จะออกในส่วนของ นี่ผมเห็น อ่า ในส่วนของ shield battery มาช่วยเสริมก็ได้นะ นี่ก็พร้อมแล้ว ก็ warp unit เพิ่มนะ นี่ผมตั้งเลขแป๊บนึง พยายามอย่า อย่ามั่ว อย่ามั่วคีย์ลัดมาก มากเกินไปนะ คือบางคน บางคนเขาจะเอาในส่วนของ ซี อ่า Warp Prism บิน บินมาข้างหลังแล้วก็ถุยในส่วน ถุย Zealot ไว้แนวหลังก็ได้นะ อันนี้อยู่ที่ player ก็นาทีที่เจ็ดขยายฐานนะ อันนี้คือผม late มา
Has discovered us.
late มาค่อนข้างเยอะด้วย ไวเลเข้าไปนะ ก็จบนะสำหรับ Protoss ไม่ค่อยมีอะไร ใช้อ่า Oracle harassment นะ แต่ อ่าต้อง build order Protoss ค่อนอ่า อันนี้คือที่เล่นเป็นในส่วนของ fastexpand นะ fastexpand แล้วก็ Oracle ที่อ่าเป็นบิวที่ค่อนข้าง safe นะ แต่ว่าตัวช่วงต้นเกมก็อาจจะหนักหน่อยนะ ก็ เท่านี้นะ อ่าคร่าวๆก็พักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เจอกันเด็กหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ว่าไปนะ